ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มากับกิจกรรมอันใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ จริงๆก็เข้ามาตั้งแต่เช้า แต่ว่าหลินเพิ่งมีเวลาเล่นค่ะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าพลาดอะไรไปบางอย่างเนาะ เอาเริ่มเบื้องต้นก่อน เรื่องของการลงแต่ละชั้นแต่ละด่านก็จัดทีมอะไรกันปกติเลย ทีมที่หลินใช้เนี่ยเป็นน้องผีเสื้อปีศาจค่ะ เพราะว่าอวยล้วนๆนะ หลินใช้แหวนหนึ่งเป็นแมงมุมค่ะ แล้วก็ที่เหลือเป็นแหวนงูหมดเลย จริงๆก็เหมือนทีมตีกระดูกอะแล้วก็น้องมังกรขาวก็เป็นสายดึงค่ะ เน้นเป็นสายดึง แล้วก็ให้ปู่กระบี่แหวน3 เป็นแหวนนี้ ป่องค่ะ เพื่อที่หากใน turn ของลูกทีมคนใดนะคะ ที่ไม่ได้โจมตีหรือไม่ได้ทำ damage นั่นเองเนี่ย ปู่กระบี่ออกไปตีฟรี ก็คือตีธรรมดาฟรีนะคะ อันนี้เป็นผลของ5ดาวแดงนะ ก็จะเล่นไวขึ้น auto ยาวๆได้เลยนะ เนี่ยหลินก็น้องผีเสื้อก็จะเปิดตัวแรกออกไปเลย ตูม น้องมังกรขาวก็จะดึง แล้วปู่เขาก็จะตีแปะ แล้วก็จบค่ะ ก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนจบแต่ละด่านแต่ละด่าน อันนี้ก็กดติ๊กได้เลยนะ กดติ๊กตรงเมื่อกี้ได้ว่าแบบจบ1ด่าน แล้วก็ให้มัน run auto ต่อเองอะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน แต่เนี้ยน้องมังกรขาวเขาดึงเห็นปะ
小小我，
ถ้าน้องมังกรขาวเขาดึงเอ้ยเขาตี
是你最强保琉璃海真身。
เขาทำ damage ปู่ก็เลยไม่ออกไปตี ส่วนเมื่อกี้ที่ปู่ตีธรรมดาแล้วมีสายฟ้าฟาดลงมา อันนั้นคือเป็นเรื่องของขุมวิญญาณค่ะ ขุมวิญญาณของปู่กระบี่ น่าจะขุมที่6ขึ้นไปนะ
绝不允许任何人伤害我的小龙。
แล้วก็ตรงเนี้ยได้รับ100เหรียญ แล้วก็ประสิทธิภาพถวายเมื่อกี้ ประมาณว่าเราอะทุกๆ10นาทีอะเราก็จะได้รับเหรียญ
小龙，
อีก
跟我一起保护大家。
ตามจำนวนที่มันบอกเมื่อกี้ เดี๋ยวเราดูใหม่ เนี่ยทุก10นาทีจะได้รับ22เหรียญ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลอะใน1วันเนี่ยมันจะได้เต็มที่แค่12ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา2ทุ่มละ 2ทุ่มครึ่งละ
小龙，
12 ชั่วโมงก็น่าจะหมดวันแล้วอะหมายถึงแบบไม่น่าทันตีห้านี้อะ
跟我一起保护大家。
หลินเดาว่านะ คิดว่าน่าจะไม่ทันตีห้านี้ เนี่ย ก็ตรงเนี้ยค่ะ โจรถวาย เนี่ย ทุก10นาทีจะได้รับ23เหรียญ สะสมตอนนี้7นาทีแล้วนะ พอครบ10นาทีปุ๊บ ก็จะได้รับ23เหรียญ ซึ่งสูงสุดได้ถึง12ชั่วโมง แปลว่าตอนนี้2ทุ่มครึ่งก็จะเป็น3ครึ่ง4ครึ่ง5ครึ่ง6ครึ่ง1ครึ่ง2ครึ่ง3ครึ่ง4ครึ่ง5ครึ่ง หลินได้แค่ประมาณ9ชั่วโมงเองอะตอนเนี้ย ใช่ โอเค พอปลดล็อกแต่ละด่านอะอันนี้ด่านที่6เมื่อกี้น่าจะด่านที่5มั้ง มันมีให้ปลดเลือกตรงนี้ด้วยทุกคน ให้รับ แต่ละอันเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้อยู่ด่านที่21แล้ว แล้วก็เจอทั้งน้องมังกรขาว เจอทั้งม้าน้ำ ฉะนั้นตอนนี้ทีมที่หลินมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ จะใช้น้องจู่ชิงเป็นตัวลงแทน แล้วก็ปอดไซซีมาคอยขัดม้าน้ำไม่ให้มันแบบ ต้องมาคอยฟื้นคืนชีพหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ยืนอมตะนานมากอะไรเงี้ยเสียเวลานะคะ ก็เอาปอดไซซีลงมาแทน แล้วก็น้องจู่ชิงเนี่ยคอยแจ๊ะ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 อย่างเดียวเลย ฉะนั้นเดี๋ยวหลินจะมาเปลี่ยน skill เขาซะก่อน ตอนนี้เป็นเกี่ยวกับโจมตีหนักเนี่ยหลินจะต้องเปลี่ยนละ ไอ้โจมตีหนักเนี่ยน่าจะไม่เอาแล้ว มันชื่ออะไร ในกระบี่ไร้เทียมทาน โอเค แปะโป้งไว้1อัน ค่ะ ที่จะเปลี่ยนแค่1อัน ไอ้กระบี่ไร้เทียมทานเนี่ย น่าจะใช้ อันนี้ต้องใส่อันอื่นก่อนถูกไหม งั้นนี้ต้องเลือกอันอื่นก่อน เพิ่ม1แต้ม เอาอัปเกรด 50% ก่อนละกัน หรือหัวอู่ หัวอู่ละกันอะหัวอู่ ไป แล้วก็ในกระบี่จะขอเปลี่ยน คี damage อัปเกรด 100% และเมื่อโจมตีศัตรูจะมองข้ามโล่ของศัตรูด้วย ครับ น่าสนใจมาก เมื่อวิญญาจารย์ได้รับ damage ถึงตาย จะคงเหลือ HP 1 แต้ม อันนี้หลินน่าจะไม่จำเป็นต้องใช้มั้ง กับอันนี้ทุกครั้งที่ unit รอดชีวิต 1 คน นี่ไงมันเพิ่มเป็น2ดาวจริงๆด้วย งั้นก็เลือกอันนี้นี่ไง เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน อันนี้เปลี่ยนเป็น2ดาว 2 turn แรก เฮ้ย แต่2 turn แรก damage ท้ายสุดที่ฝ่ายเราถูกโจมตีแล้วฉันจะเอามาทำไมวะเนี่ย มึนหรือเปล่า แรงกดดันเอาอันนี้เมื่อฝ่ายเราโจมตีครั้งแรกเพิ่ม 100% อันนี้เอา โอเค แล้วก็เดี๋ยวหลินขอเปลี่ยน หลินต้องเปลี่ยน ของการต่อสู้ในที่ฝ่ายเราถูกโจมตี อ๋อ ไม่ใช่นี่ อันนี้มันไม่ตายนี่หว่า อันนี้น่าจะคนละอัน แบบนึง อันนี้น่าจะทุกครั้งที่ unit ศัตรูรอดชีวิต1คน ฝ่ายเราเพิ่มขึ้น 10% ใช่ใช่ อันนี้น่าจะดี อันนี้ดีแล้ว อันนี้ไม่ดี แล้วก็เมื่อกี้หมิ่นจะเปลี่ยนในกระบี่ละ ในกระบี่ไร้เทียมทานเป็นของสายค้อน หลินจะขอเปลี่ยนมาเป็น อันนี้ต่อเนื่อง2 turn ใช้ไปแล้วเนาะ ทุกครั้ง skill ย้ำเป้าหมาย1 unit damage ท้ายสุดจะเพิ่มขึ้น 10% ทุกครั้งที่ดำเนิน6 turn ทั้งสนามวิญญาจารย์ฝ่ายเราดำเนิน turn ถัดไปจะสามารถลงได้2ครั้ง อันนี้ดีมาก เพราะว่าเนื่องจากอะไร ของจู่ชิงอะหลินไม่แน่ใจว่านับเป็น1หรือเปล่าการที่เราไปตีแต่ละรอบอะแต่เผื่อไว้ดีปะวะ มันก็ยังดีกว่าทุกอันอะเนาะ skill เข้าเป้า1 unit อ่ะ เอาดีแล้วกัน น่าจะดีกว่า ขอดูอื่น2 turn แรกของการต่อสู้ เมื่อ unit ฝ่ายเราโจมตีต่อเนื่อง damage ท้ายสุดที่สร้างจะเพิ่มอันนี้น่าสนใจ เพราะว่าจู่ชิงมันแบบ มันโจมตีต่อเนื่องอะ อันนี้เพิ่มขึ้น 50% เอาอันนี้ก่อน ขออันนี้เพิ่มก่อน วิโจมตีครั้งแรกเพิ่มขึ้น 200% อันนี้ก่อนเลย 3 ดาว แล้วก็อันนี้เพิ่มขึ้นอีก1อ๋อ มันหายไปแล้วแม่ ไม่ได้ ต่อเนื่องท้ายสุดที่เพิ่มขึ้นเออ2 turn แรก เมื่อ unit ฝ่ายเราโจมตีต่อเนื่อง อ๋อ อันนี้ยังอยู่ นี้ยังอยู่ อันนี้ถูกโจมตี2 turn แรกของการต่อสู้ damage ท้ายสุดของวิญญาจารย์ฝ่ายเรา2 turn แรกของการต่อสู้ damage ท้ายสุดของวิญญาจารย์ฝ่ายเรา เออ อันนี้น่าสนใจอะ กับอันนี้2 turn แรกโจมตีต่อเนื่อง อะไรดีวะ เอาอะไรดีอะ2อันนี้ ใน2 turn แรกของการต่อสู้ เมื่อ unit ฝ่ายเราโจมตีต่อเนื่อง จู่ชิงอะโจมตีต่อเนื่องเว้ย เอาไปตีแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะหลายๆรอบอะจริง หรือว่าเดี๋ยวอันนี้ดีกว่า แทนอันที่4โจมตีมั่ว โอเค เอาประมาณนี้ก่อน ค่ะ ไป นี่แหละ นี่แหละ น่าจะเหมาะสมกับน้องที่สุด เดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อๆไปว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับชั้น 24 <laughs> ตอนนี้ 21 ละ
我将赐予世间最深刻的痛苦。幽冥会找到你的弱点。
ชั้น 4 ชั้น 5 แล้วเนี่ย ต้านรอบที่1 รอบที่2 เตรียมตัวตุยกันให้หมด ถูกไหม นั่น เฉียบ รักน้องจริงๆ ทีมอวยสุดๆ ทีมนี้
恶猴之怒，在利爪中碎裂吧！
โอ้โห รุนแรงเวอร์ รุนแรงโคตรๆ ไม่ติดต้านทานใดๆ จบแล้วหรือยัง ยัง 25 ชั้น1เหรอ เอ้ามันมีกี่ชั้นเนี่ย
会找到你的弱点。
เออหลินคิดว่ามี24ชั้น5เนี่ย มันมีทั้งหมดกี่ชั้นอะ จบแล้วค่ะทุกคนก็ auto ยาวเลยค่ะใช้ทีมเดิมเนาะจู่ชิงป๋อเมื่อกี้ของเราเลยอะอันสุดท้าย ยาวจนน่าจะชั้นที่32หรือ33นะตอนแรกหลินถามคนในกิลด์คุโรเซ่บอกว่า ชั้นที่3มันมีถึงด่าน37แต่นี่รู้สึกว่าตีไปไม่ถึง37หรือเปล่าไม่แน่ใจช่างมันเถอะ30กว่าๆอะค่ะก็จบแล้วแล้วก็อันนี้ก็รอเป็นวันพรุ่งนี้ซึ่ง พรุ่งนี้ถ้าหลินเล่นเองแล้วหลินรู้สึกว่ามันใช้ทีมแตกต่างจากเดิมหรืออะไรยังไงหลินอาจจะมาไลฟ์ละกันแต่ถ้าหากว่ามันใช้ทีมเดิมเหมือนเดิมเหมือนวันนี้ หลินก็คงไม่ได้ไลฟ์นะคะทุกคน <laughs> อาจจะเจอกันวันไลฟ์วันตีกระดูกวันอาทิตย์เลยนะคะหลินขออนุญาตว้าไปทำงานต่อก่อนส่วนเรื่องของหอ OR เดี๋ยวยังไงหลินว่าน่า จะมาคุยกันวันอาทิตย์น่าจะยังทันอยู่นะคะเดี๋ยววันอาทิตย์ค่อยมาคุยกันโทษทีจริงๆที่วันนี้หลินเพลียมากทำงานเหนื่อยมากเลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่เป็นสายฟรีก็รับแต่ของฟรีใครเป็นสายเติมน้อยกรุบกริบเล็กน้อยก็คิดซะว่าซื้อแพ็คเพชร50เพื่อเอาตั๋วม่วงละกันส่วนอันนี้เป็นของแถมละกันคิดแค่นี้นะคะอันนี้ก็ซื้อเก็บไว้ส่วน19บาทเนี่ยใครมีงบประมาณเพียงพอก็ ใช้เหรียญเทพสมุทรซื้อก็ได้นะคะในราคา5เหรียญเทพสมุทรหรือว่าการเติมเหรียญเทพสมุทรเอาไว้ก็ได้มันมีกิจกรรมให้เติม วันละ160นะวันละ160บาทใช่ปะ นี่ไงเติมเงิน160บาทเนี่ยใครไหมตาเบลอหมดละนะเติมวันละ160วันที่1วันที่2วันที่3อะไรตรงเนี้ยก็จะได้เพชรได้ของตรงนี้มาสุ่มอีกนะคะเอาแค่นี้แหละพอแล้วเพราะว่าไอ้160นี่คือเพิ่มเติมนะใครไม่เอาไม่ต้องเอาก็ได้นะคะคือของหลินอย่างที่บอกนะเป้าหมายหลินคือ skin ของน้องเสี่ยวไปฉะนั้นหลินอาจจะต้องเติมเก็บไว้เพื่อเอาสะสมเขาเรียกว่าอะไรอะ160อันนั้นอะ อะไรอะ เนี่ยหลินต้องมาต่ออายุอยู่แล้วนะหลินต้องมาต่ออายุ99บาทกับ249บาทอยู่แล้วฉันหลินจะซื้อเหรียญเทพสมุทรเก็บไว้ก็คือวันละ163วันนะคะยังไงเดี๋ยวก็เติมนะแล้วเมื่อกี้หลินเห็นอะไรแวบๆเหรียญอันนี้อ๋ออันนี้คือเหรียญโจรก็คือกิจกรรมเมื่อกี้นะคะอันนี้ ไอเหรียญตราเนี้ยเราสามารถหาเพิ่มได้นะสมมุติว่าเอ้ยเรามองแล้วว่าเราอยากได้อันเนี้ย120,000เพื่อปลดแต่ต้องใช้ก่อนหรือเปล่า อ๋อก็คือซื้อของในเนี้ยในร้านอะซื้อของในร้านให้ถึง120,000เอ้ย120,000ถูกแล้วใช่120,000ค่ะซื้อเสร็จปุ๊บก็คือรับอันเนี้ยน้องฟรีเลย รับน้องฟรีเลยเดี๋ยวก่อนน้องมียังอะ ลินมียังอะ เฮ้ย ลินยังไม่มี ชิปเป้งและสมองตอนนี้หลินแบบเบลอมากในการนั่งคิดคำนวณน้องอะ ชิปเป้งแล้วหลินจะต้องได้น้องมา 120,000วันนี้ 16,000ทำยังไงไม่ได้120,000วะเนี่ยโอ้ย กิจกรรม4วัน กิจกรรม4วัน หลินปวดหัวเลย เอาเป็นว่าวันแรกเนี้ยหลินไม่ทันแล้ว เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย ณ เวลาตอนเนี้ยหลินคิดว่าหลินอาจจะเก็บไม่ถึง 12 ชั่วโมง ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจว่าถึงไหม ถ้าถึงก็ดี แต่ถ้าไม่ถึง ยังไงทุกคนพิมพ์บอกกันไปละกันว่าพรุ่งนี้มันเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้หลินน่าจะได้รู้ เพราะว่าพอรับของในนี้เสร็จปุ๊บ รู้สึกว่ามันจะรับในจดหมายได้นะคะ มันจะเด้งเข้าในจดหมายอธิบายรางวัลเนี่ย เหรียญโจรสามารถใช้แลกรางวัลได้ หลังสิ้นสุดกิจกรรมเหรียญโจรที่ยังไม่ได้รับ จะส่งอัตโนมัติผ่านอีเมลนะคะ มีอายุ 1 วัน ขณะเดียวกันในคลังสมบัติโจรจะมีเวลาแลกคงอยู่เพิ่มอีก 1 วัน เพื่อให้ทุกคนได้แลกรางวัลนะคะ นั่นหมายถึงว่าสมมติว่ากิจกรรมมันหมด กี่วันอะ4วันป่ะเมื่อกี้ที่มันบอก เหลือเวลา 4 วัน แปลว่าบอสอาจจะมี 3 วันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่รู้ตัวว่าเหลือเวลาในครั้งนี้ให้อีก 1 วัน เพื่อให้ทุกคนได้แลกกัน แต่ไม่มีให้แบบ เก็บแล้วอะหรือว่าหลินซื้อเผื่อไว้เลยดีวะ คือวันนี้หลินไม่แน่ใจว่าหลินเก็บครบหรือเปล่า แล้วออกจากร้านยังไงเนี่ย กด X โอเค ไปร้านค้าแป๊บหนึ่งทุกคน สติสตางค์ไม่ค่อยมีเลย ร้านเพชรเก็บไว้ก่อน ร้านเพชรอาจจะยังไม่ใช้ตอนนี้นะ ร้านเพชรยังไม่ใช้ตอนนี้ ขอเป็นร้าน gift box แล้วใช้เงินก่อนก็ได้ โอเค ขอใช้เงินอันนี้ในการซื้อก่อนเพื่อความป้องกันเอาไว้ก่อนซื้อค่ะ ใดๆก็ตามแต่ซื้อไว้ก่อน 19 บาทไว้ก่อน หรือว่าไม่น่าต้องซื้อนะ อาจจะไม่ต้องซื้อ ขอแปะโป้งไว้ก่อนละกัน แปะโป้งไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีสติแล้วเดี๋ยวจะ มาคิดคำนวณทุกคนนะ วันนี้ขอไปทำงานต่อให้มันเสร็จก่อน เพราะว่าพองานไม่เสร็จแล้วหลินจะคิดอะไรไม่ออก ขอไปทำงานก่อนนะคะ ทุกคนจะกลับมาแบบสมองปลอดโปร่งให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งไป สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย แล้วไปค่อยเจอกันจ้า